สิบพันหัน
เอาตัวนี้นะ
บ่นะอยากได้ใบสิบนะ
เอาเอาเอาตัวนี้นะ
อยากได้ใบสิบ
สิเว้าหลายนะบ่มีดอก
อ้าวส่งคืนเนี่ย
เอาลูกเอาไปใส่ซะ
เอาไปใส่ซะเออเราบอกพี่ก็จะดูเลยพี่น้อง ขอสิเอิ้นว่าไปใช้ดู หายไปจังไง ไปใช้ดุ้ง ไปใช้ดุ้ง
ย่าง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 เมื่อมันซ่อนผ้าย่างเมื่อมันซ่อน
ขี่วันน้ำกันนี่
ขี่อยู่เหรอ
โอ้ยขึ้นใช้แล้ววันนี้
มันจะถามจะรุ่งบ้านบ้านจะอยู่ไส
บ้านนั่นไหนนี่จะมาจื้อข่อยว่าบ้านสกลนี่
นางไปขี่น้ำเจ้าในลูกไปจะไปลงมันมันบ่นักก็นักไปไปลงรักโซโห
ขอ ขอขอในเงินฮะ
ให้ไปน้ำอยู่บ่เดียว
ขอกันขอเงินนะ จะมักตะขอเงินหมู่หลายเอาไว้นั่นที่ว่าใบสิบพันฮะ
บ่บ่ได้เด้อ ให้ข่อยขี่น้ำเจ้าในลูกก็จะไปลงรักโซโห
เอา เอาเงินส่งคืน
เฮ้ยมา
จะไปใช้บ้านนี่ข่อยรอหาคือบ่เห็น
มาใจเขามา จะจะจะเขาไปน้ำนะลูกเนาะเอาเอาเอาจะมาเอาจะเอามาจะเอาเอาข่อยเอาข่อยไปน้ำเด้อข่อยจะไปเด้อข่อยจะมึงอ่ะน้ำเจ้าเด้อ นี่นะลูกข่อยจะไปลงรักโซหกนี่เด
แต่จักว่าข่อยว่าว่าข่อยเป็นไผเอาคันข่อยจะไปนั่น
้ อ่านอ่านอันสากล
โอ้บ้านไหน
บ้านบ้านปากหวยนะนาย
บ้านปากหวยนั่นไหนโอ้ยจื้อเซยพี่น้องเอ้ยจื้อว่าสกลเซย
มามาจาบน้ำจะปลาหยัง
ฮ่ามีแต่เบี่ยนเส้นแต่เนี่ยเดียว ว่าจะอาบน้ำจะฟ้ายังกัน
ก็ปลาคุยแล้วข่อย
ฮะ
ปลาคุยคือกัน
ข่อยเป็นฟ้าส่งเสือ น่ามันเปียกเลย
คุย คุยบ่ได้ปลาบ่คุย
บ่บ่ไผสิปลาคุยย่านเข้ามาลักเอาเออเงียบเงียบ เจ้าเป็นยังคือว่าลาดรถเมื่อ รถผมมันสอนบ่ได้รถเขา
บ่นะลูกก็จะไปลงสะพายกะไรลูกนะสะพายไกลๆนี่บ๊ายบาย
ผมมาสองคนมากับบ่าวนอม มันขี่บ่ได้
บ่ไล่ไล่อีดอกมาลูกมา
บ้านนี่คอยมาหลอกหาเจ้าว่าสิซื้อบังคลามให้เจ้ากินก็บ่เห็นเจ้า
บังบังขลามอยู่ไสวะ
ฮะ บังคลามบ่
เออ
บ่ฮู้แหล้วเขาเช่าขายตีเขาขายแต่ยามแลง
บ่นะลูกก็สิถามจะรู้บ้านบ้านจะอยู่ไส
อ้าวบ้านบางนึงนี่ว่าปากหัวนั่นนะ
ปากปากหวยนะไหนบ่บ้านอยู่ปากหวย
เออ ไปว่าไปดินบุญนั่นน่ะบุญของไผ่
อยู่ไส
บุญของไผ่คำหยาดทางนี้
บ่บ่ได้ไปนะ
เป็นหยัง
บ่ขี้ข้า
กี่ข้าน
คักคักได้เนาะพูดมานักขามมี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 หมอดำเดืองมาบ่นักขามมือนึงเนี่ยฮะ
แม่นแม่นมีแต่คู่ไป
บ่ มันนักขามมียังงัดมันนักขาม
จากความเดือดเข้ามาทางเหนือผุนพระเอกกันสองคน
พระเอกมีสองคนโต
เออ นายกับเจ้านี่แหละ
โตโตทุลกจักคนนำเรื่องทุลก
โตทะลุผู้เดียว
ผู้เดียวจึงได้สามคนบ่โตไปรบน้ำเดือ
น่านจ้าจนยังถาม
ไปดูไปดูข่อยขี่นั่นเจ้าได้มาลูกมาข่อยขี่นั่นเจ้าเนี่ยข่อยจะไปลงดักลักเสาหกนี่ไปบ้านอิตากะพุ่นเด้
ขี่จังไรข่อยมาก็บ่าวนอมมันมันสอนกันบ่ได้ มาที่ให้คนในที่มาเงินสิไปซื้อ สิซื้อบางไม้ไปให้ร้านนี่นะ
ซื้อมาไงอยู่ไส
อยู่ตลาดน้ำหอยนี่เด้จะบ่ฮักว่าร้านข่อย
เอาก็ฮักแล้วเฮ้ยหลานเจ้า
เราเป็นขอเงินกันนี่เอามามาซื้อซื้อบางไม้ให้ร้านข่อย เอาไปสิบพันหั่น
เอาตัวนี้นะเอาตัวนี้เจ้า
บ่นะอยากได้ใบสิบนะ
เอาเอาเอาดูเอาตัวนี้นะ จะสิเว้าหลายนะบ่มีดอก
อยากได้ใบสิบ <laughs> อ้าวส่งคืนเนี่ย
เอาดูเอาไปใส่ซะ
เอาไปใส่ซะเออเราบอกพี่ก็จะดูเลยพี่น้อง ปกติอัน
ก็เลย not here.
ปกติแต่ละคนนั่น เราขอเงินนะ ขอเงินนั่นว่าสกลขอเงินเท่าไหร่แล้วถ้าเอาไปซื้อของใหม่ให้ร้าน
<laughs> แต่เบิ่งดิเบิ่งดิ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอามาแต่บ้านนี่พี่น้องเขาเดินทางมาดินปักเซ่เนาะมาเตะบานพาบ่าวนอนมาเตะบานพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นมือใหม่เลยออกกำลังเดินทางกลับบ้านเนาะ มากับบ่าวนอมพี่น้อง มาพอพ่อใหญ่แกดนัดจื้อบ้านบ่าวสกลเสยเนาะจื้อเสยเนาะ มันผู้อื่นถามมันแล้วบ่ได้จื้อไหน เขาจะไปถามแล้วแล้วบ่ได้รู้จักแล้วฮะเฮ็ดจังไดเงินนี่พี่น้องมีแต่เฮาสิซื้อเลขมื้อแลงเนาะคันถือแล้วก็สิซื้อบักครามบักครามให้เรา
เอาเงิน
เออเงินเลย สี่พัน เงินเนาะให้ <laughs> ไปซื้อบักไม้ให้ร้านพุ่นน่ะ ฝุ่นย่างเด้งๆฝุ่นตีต้นเนาะ
ไปตลาดน้องเขา
ไปเอาไปให้ร้านซะเงินก็ได้ พอเงิน บ่ได้ดินน้ำละลนเติบแล้วลื่นสบายดีแล้วเนาะ <laughs> ไปพี่น้องตอนนี้เรากำลังสิเดินทางกลับเมื่อหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหน้าเมื่อเก่าพี่น้อง มาน้อมก็ไปซอยมือหนึ่งเนาะ คลิปถ่ายไปกับไรโร่งท่านพี่น้อยเอาออกจากกล้องโกโปรบ่ได้ความจำเต็ม จังมันเป็นอหย่าง มีแต่เอาสิพาเมื่อตัดเข่าให้มันเดียวพี่น้องย่างเข่าหน่อยหนึ่งเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวพอกันตอนเดินทางกลับพุ่นนะพี่น้องมาเอาสิเฮ็ดหยังแน่เนาะ ตอนนี้ก็ยังยุ่มยุ่มยุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย จัดหนักหลายขึ้นเนาะ
ไป เดินทางกลับแล้วพี่น้อง
นี่พี่น้องตอนนี้ก็ตัดผ้ามาห่อเสื้อเนาะพ่อใหญ่แกดฝากเงินมาให้เจ้านั่นน่ะเอาบ่ล่ะสบายดีป่ะลุงนี่
วาลิบาลู
โอ้โดนเนาะเลยเห็นไอ้ตันพี่น้องเอ้ยบ่าวสกลค่าให้ค่าหน้าอะไร เอา
เปิดแอร์
เบิ่งมาสิเอาเงินให้จ้ะ พ่อใหญ่แกฝากเงินมาให้ร้านข่อย ให้ร้านข่อยซื้อบักไม้กินไปโรงเรียนโรงเรียนบ่ภาคแล้วบ่ล่ะโรงเรียนจ้ะ
เรียกผักแล้ว
เอาฝากเงินเอาไปให้ร้านจะได้แล้วว่ะ บักอ้วนๆเป็นตาหักหันแล้วว่ะ
น้องเอตือตือ
หืม
น้องเอตือตือน้องลินตัวตักติ๊กตักติ๊กตัก
ไปเบิ่งหน้ากันบ่ ใช่อย่างนี้อืม
ก็ดี ไปนะ ไปเมื่อนะอันจะ ตัวตับแต่ไล่ไปน้ำ
อืมเด้อ เอาเงินนี่อ่ะ พ่อใหญ่แก่ฝากมาให้ฝากขอบใจด้วยสิ สี่พันกีบพี่น้องพ่อใหญ่แก่ ขอบใจได้ลุงแก่เลย
ใจเลยลืมแก
เออใส่ถุงไว้อืมใส่ถุงไว้
ตอนจะตอนจะเมื่อใต้เละอันอันเจ้ายังเตมา อันนั้น ลุงแก่แล้วตาพาจะอุ
อืม
เมื่อก็ว่าน้องลุงแก่ลุงแก่ว่าว่าอันนั้นอันนั้นคนป้าห้ามเมื่ออะบอ
อืม
เออ
นี่น่ะ
บัดแล้วตียไป ไปวีก็ว่าว่าอันนั้นเต้นให้เบิ่งเนี่ยเต้นให้เบิ่งเนี่ย
ได้เต้นนะ
แล้วก็ว่าเต้นยังเต้ย
ยังเจอได้เงินเด้อ ไปซื้อขนมเด้อแล้วฝากมาให้สี่พันกีบ
ไปเลย
อืมมาฝากมาให้เอาไปให้ร้านจะซื้อนมเด้อหรอวะซื้อบักไม้กิน พี่น้องเดี๋ยวมาทุกคน กินข้าวกินน้ำกันเนาะจังสีไปเมื่อหน้าพี่น้องพักผ่อนหน่อยนึงไปพอกันตอนแรกเหมือนพี่น้องเฮาสิตัดข้าวด้วยนะ
เขาก็จะไป
สบายดีพี่น้อง ตัดภาพมาหน้าเนาะ หลังจากมาเตะบานพี่น้องมาพอ นักเลงวัยสาวเนาะหรือว่านักเลงวัยห้าสิบ เพิ่น เฮาถ่ายคลิปนำเพิ่นเนาะเฮาก็ถามเพิ่นเพิ่นยังจักซื้อจักบ่าวสกลอีกพี่น้องยังจื้อคือเก่าเนาะบ่าวสกลบ้านนาไหนเพิ่นว่า เจอเฮาก็ขอเงินนำเพิ่นพี่น้องขอเงินมาให้หลานเนาะ สี่พันกีบพี่น้องอย่าด่ามาเด้อ ขอเงินมาให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่เกียรตินักเลงไว้ซาวเนาะ ขอมาให้หลานพี่น้องปกติหั่นแต่ละคนนั่น ถือแล้วถือแล้วขอเงินเบิด มาบ่าวสกล ขอเงินเพิ่นเนาะ มาให้หลานไทตันพี่น้องแล้วไทตันก็ ขอบใจเด้อลูกแกดไทตันนะ <laughs> นี่พี่น้องบ่าวสกลมาเกี่ยวข้าวเนาะมันตัดบ่ได้ละ เกี่ยวนะเกี่ยวเอาแล้วก็เกี่ยวแล้วก็มัดเด้อพี่น้อง ข้าวได้นี่เนาะ มันปูเนี่ย เหลือซ้ำนี่แหละ นี่ บ่ได้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยยังอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะ บ่าวน้องมาซอยกะบางมื้อวานมื้อซืนนี่บ่าวน้องมาซอยกะ ขอบมุกขอบใจบ่าวน้องไม่ได้พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิมาซอยอีกมื้ออื่นเนาะมันเสาร์วันอาทิตย์เนาะคันบ่แล้วก็คงสิบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันนายนี่เลยเนาะ ถ้าสิทีมก็สิได้ เดี๋ยวไปเช้าสิบสอบนะ มันดมแต่แจ๊แจ๊แท้ยังมาแท้หนึ่งหน่วยหนึ่ง บางสกลก็ถ่ายคลิปมือบาล้อมากก็บ่ลงซ้ำพี่น้องลงบ่ได้เนาะ ความจำโทรศัพท์เต็มออกจากกล่องบ่ได้โอ้มีแต่แนว สองสามมื้อเลยบ่ลงคลิป บ้านนี้ก็ว่าสิเฮ็ดคักๆก็ฝนตกก็เลยไปดินปักเซ่กับบ่าวน้อมไปเตะวานเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวบาวสกลบ่าวสกลเกี่ยวน้ำเกี่ยวออกเลยแล้วก็มัดเลยพี่น้อง เกี่ยวแล้วก็มัดแน่เลย เกี่ยวแล้วก็มัดเลย พักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย เจ็บแอวนะเฮากบเนาะเขามันต่ำเขามันหลบนะ ได้แต่สั่น กบเกี่ยวมันก็เจ็บแอว นี่นะครับ อย่างเวลา เดี๋ยวมาย่างดอกเบิ่งเนาะเขาที่มันย่างเดือ มือนั้นจะจักมาตัดผวง ตัดไหลหรอก ทางเขาก็ตัดยังไงนกนกพี่น้องไอ้นกมันลงมากินเขา บ่จักนกบ่จักแมงไม้ ที่สุกก็มีจึงมันยัง ยังได้ เงินเสียจ้างมาตัดเลือดแทน ถึงนก นกกินต้นไม้ให้มากิน ป้าวนี่เนาะ มันมากินข้าวต้องมากินข้าว ฟังหน่อยเด้อมือจะจ้างมาตัด นกกระตีดหน่อย โอ้ยพี่น้อง แจกเว้นโดด เรื่องนี้ เป็นข้าวข้าว เรือนกกินนะมันหยดมันหยด หลังจากถ่ายคลิปรอเบิ่งข่าวว่ามันยังเดือรายไปเลยพี่น้องโอ้ยอย่างเวลาเนาะกีฬาก็เป็นทิศผมจัก โอ้เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ได้เกี่ยวเดียนมือเนี่ยเนาะมันบ้ามือมึงอยากกับฝนตกใส่ คือว่าอันนี้กับฝนตก ก็พักผ่อนอีกนะ เขามันก็จนบวบไปนะมันหล่ม นี่แหละพี่น้องคลิปนี้ก็วิ่งได้พี่น้องเอ้ยมาสิไปถ่ายคลิปแล้วเนาะหลังจากมาตาเซ่กับบ่าวนอมบางสาวนี่แหละ ก็เห็นพ่อใหญ่เกียรติก็เลยขอเงินนะเพิ่น เพิ่นก็ให้ สี่พัน กีบ <laughs> ขอบมุกขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยพบกัน อี พี หน้าเด้อบ๊ายบาย